สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สูตรพิสดารท่าไม้ตายชิงอำนาจ เล่นสูตรพิสดารจับมือมัดข้าวต้ม ตั้งรัฐบาลในค่ายทหารอีกแล้วครับท่าน ความในดันนำออก เราก็เลยรู้ได้เลยว่าในวงมื้อเที่ยงที่มูลนิธิป่ารอยต่อวันก่อน เขาหยอดอะไรกันไว้บ้าง ลุงป้อมเสี่ยหนู ผลัดกันอวยยศมีสิทธิ์ขึ้นนั่งเก้าอี้ผู้นำด้วยกันทั้งคู่ ด้วยสมการตัวเลขเสียงข้างน้อยพลังประชารัฐ เจ็ดสิบ เสียง บวกภูมิใจไทย เจ็ดสิบ อัพ สองพรรคมีหน้าตักต้นทุนอยู่แล้วที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เสียงบวกบวก หากรวมกับขั้วรัฐบาลเดิมก็หวังทะลุไปถึง สองร้อยห้าสิบ บวกกับพรรคลากตั้งเท่านี้ก็แบเบอร์ แต่สูตรในวงมื้อเที่ยงวันนั้นกาชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ออกจากการขั้วแฮตทริกนั่งนายกสามสมัย ถึงได้บอกว่าเมื่อเอาความในมาแฉให้โลกรู้ มันถึงส่งผลกระทบไปถึงคนที่ถูกพาดพิงเต็มๆ อาเสียยุทธศาสตร์เลือกตั้งของภูมิใจไทย เพราะวันนี้เสี่ยหนูสถาปนาตัวเองเป็นอนุทินทวินแคม เหยียบเรือหลายแคม เช้าวิ่งเข้าหาบิ๊กตู่ประยุทธ์ ตกเที่ยงก็ดอดเข้าป่ารอยต่อหม่ำข้าวกับลุงป้อม วันดีคืนดีก็มีต่อสายไปหาคนแดนไกลบ้าง ขั้วไพ่มันทุกหน้าเพื่อเพิ่มโอกาสในการขึ้นนายกคนที่สามสิบ เหมือนการมองข้ามหัวประชาชนกันไปหมด วันนี้กกตยังไม่เปิดรับสมัครเลย แต่ข้ามช็อตไปวางแผนจับขั้วรัฐบาลกันแล้ว เข้าใจว่าเป็นความพยายามแก้เกมแลนด์สไลด์ของเพื่อไทย แต่พฤติกรรมที่มองไม่เห็นหัวพี่น้องประชาชนแบบนี้ อาจถูกสั่งสอนตอนเข้าคูหาก็ได้ อย่าทำเป็นเล่นนะ แล้วยิ่งอดีตนายกทักษิณชินวัตรเผยท่าไม้ตาย พร้อมจะกลับมารับโทษจำคุกที่ไทย เพื่อขอใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายกับลูกหลาน ยิ่งปั่นกระแสแลนด์สไลด์ให้แรงขึ้นไปอีก ความจริงวงในรู้กันมานานแล้วว่าอดีตนายกทักษิณจะใช้แผนนี้เพื่อกลับบ้าน มีการส่งสัญญาณมาระยะ โดยเฉพาะช่วงหลังที่พูดบ่อยขึ้นว่า จะให้อุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเป็นคนประกาศ แต่ทักษิณก็ชิงให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นอย่างสำนักข่าวเกียวโต และสำนักข่าวนิเคอิซะก่อนว่ากำลังรอคอยเวลาที่จะได้เดินทางกลับประเทศไทย อาจจะเป็นภายในปีนี้ และพร้อมที่จะรับโทษจำคุกแลกกับการได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัว ไม่ว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้จะออกมาอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ผมติดอยู่ในคุกขนาดใหญ่มา สิบหก ปีแล้ว เพราะพวกเขากีดกันไม่ให้ผมอยู่กับครอบครัว ผมทรมานมามากพอแล้ว ถ้าต้องการทรมานอีกครั้งในคุกเล็กกว่าก็คงไม่เป็นไร ในหนึ่งก็คงเป็นความรู้สึกลึกๆของคนเป็นปู่เป็นตา ที่แม้ลูกๆจะหอบหิ้วหลานๆไปเยี่ยมกันบ่อย แต่ถึงอย่างไรก็สู้กลับมาอยู่บ้านเลี้ยงหลานๆไม่ได้ ตรงนี้ทักษิณยอมรับว่า ถึงไม่ใช่ราคาที่จำเป็นต้องจ่าย แต่ก็ต้องยอมจ่ายเพราะ ต้องการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับลูกๆหลานๆ อีกในก็เป็นเรื่องคาบเกี่ยวกับยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์ของเพื่อไทย ให้จับตาดูดีๆ ดีไม่ดีอาจกลับมาก่อนวันหย่อนบัตร แล้วถ้ายิ่งมีภาพการจับกุมกันที่สนามบินด้วยแล้ว จะยิ่งเรียกกระแสซุปเปอร์แลนด์สไลด์ขึ้นไปอีก ตอนนี้มีคนปากกล้าขาสั่นนั่งปาดเหงื่อ แม้ทำเนียบจะเปิดแอร์เย็นฉ่ำก็ตาม ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ